สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม focus skr แล้ววันนี้ อยู่ในช่วงรีวิวครับ รีวิวแบบซื้อเยอะเยอะ นี่วันนี้มารีวิวของมีประโยชน์มั่ง
เป็ดหัวยำขี้เล
ไมโครเวฟ
กัดหัวดำตูดเอ้ย
ไมโครเวฟรุ่น เล็กอิเล็กทรัคใช่ปะ
หนูได้เด็กลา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 
อิเล็กทรัค ก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็
ลาลา
ซื้อมาจากเซเว่น ครับ ก็มีรับประกันสองปี มี ใบประกัน ใบหนึ่งก็คู่มือ ข้างบนนี่จะเป็นปุ่มองศาข้างล่างเป็นเวลา ข้างในมันจะมีถาดตัวนี้มา ถาดตัวนี้ สองนี้แล้วก็ ที่คีบถาด นี้ เวลาถาดร้อนที่คีบออกมาเนี่ย ก็เมนูแรกก็บราวนี่เลย ทดสอบเพราะว่าอันนี้ยังคือยังไม่ได้ทดสอบเลย อันนี้ก็ได้ ใช้แค่นี้พอ เดี๋ยวอันนี้ว่ะ คีบง่ายกว่า นะ เดี๋ยวอย่างแรกเลย เอาเนยไปทำให้เป็นน้ำก่อน เพราะบราวนี่ต้องใช้เนย เดี๋ยวจะไปลองตรงนู้น ไป อะไรนะ คือ ตัวนี้มันใช้สามตา สามตา ใช่ไหม เดี๋ยวสายไหนสายไหนเดี๋ยวสายนี้ สายนี้ สามตา ก็เลยไปเอาปลั๊กมา เอาดูก่อนปิดไปก่อน เนยสักกี่องศาดีทุกคน เนยมันกี่องศา ร้อยห้าสิบพอไหมพอมั้งพอพอแหละ เสียไปนะ เวลา สองนาทีประมาณสองนาทีพอ เดี๋ยว ไปตรงไหนอะ คนตรงไหน ไปตรงไหนอะ ฮัลโหล เวลานับแล้วแหละ ยังไม่เปิด เดี๋ยว อันนี้ อ๋อนี่เรามาแล้วเรามาแล้วทุกคน อ๋อต้องห้าทีขึ้นไปเหรอ นี่ มาแล้ว ก็เดี๋ยวมารอตอน ละลายเสร็จแล้วกันนะครับ มาละนี่ ก็ครบ ประมาณห้าที เรามาดูกันมันร้อนมากเลย สองห้าสิบองศาเนี่ย มา อึ๊บ โอ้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 ยเนยจ๋า เนยจ๋า อันนั้นเอานี่ก่อนนะทุกคน จะออกไง มันเบี่ยงอ่ะทุกคน โอ้ย เอาช่วยๆกัน ค่อยมานี่ มันก็แถมมาให้สองอันเนาะ นี่ละลายเลยทุกคน โอ้ย นี่ละลายเลยเห็นไหม เดี๋ยวไม่เห็น นี่ ละลายเลย เดี๋ยว เราเอาใส่เราเนี่ย ไอคลิปรีวิวพร้อมทำอาหารเลยแล้วกันเนาะ ใส่ไงวะคิ้วจังไง สักพักอะ ไงได้อุปกรณ์ละ มีคลิปทำอาหารไปด้วยดิ เราทำเบลนี่นะฮะ เอาพอแค่นี้พอ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน อ่า อันนี้ ก็ไม่ได้กินทำอาหารในตัวหรอก อันนี้ผมใส่ไปมีน้ำตาล แป้งหนึ่งผสม แล้วก็ไอโกโก้ผงโกโก้ ไข่ แล้วก็อะไรวะ น่าจะแค่นี้ บอดี้ไม่ได้ทำมากไม่ได้ทำยากนะ น่ากินอ่ะแต่ยังไม่สุกอ่ะ อันนี้ก็เทเพิ่มกัน ว่าต้องใช้พิมพ์นี้ เดี๋ยวก่อนไป อึ๊บ เอาติด ออกไปดิ โอเค โอ้ ไปไป เนยมาทานิดนึง โอเค ใส่มาแล้วครับผม เดี๋ยวไปรอดูนะฮะ เอาละก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เมื่อกี้เผลอไป เนี่ยรูปเนี้ยไอ้ที่มันเปื้อนเนี่ย แล้วก็ใส่ปากเอ้ย ไม่น่ากินอ่ะน่ากินจนขนาดลืมตัว อ่ะแล้วเราเข้าไมโครเวฟนะฮะ
สมองเปลี่ยนจำอะไรไม่ได้เลย
นี่ประมาณ สามสี่ นาทีฮะ ไอ้ถาดที่เขาแถมมานี่ถือว่าดีมากเลยฮะสีดำเนี่ย ก็คือ ไอ้เมื่อกี้มันร้อนอยู่สักพักเนี่ยแป๊บเดียว เย็นเลย มันหายร้อนไวอะ เออ ใส่ยัง อึ๊บ นี่ ฟึบ ประมาณ สามสี่ นาทีห้านาทีเลยอ่ะ ไฟกลางๆ มาละ รู้สึกว่ามันจะย้อนแสง นี่นี่โอเค เดี๋ยวตัดไปตอน ครบเลยนะ ไปกัน ก็ผลไม้ก็เสร็จไปเรียบร้อย เรามาดูกัน
หาที่รองดีๆนะมือมือสุดเลยนะ
อะไรลองไหมล่ะ
เนี่ยถ้าจับนั่นไง
ไม่ได้เก้าอี้อ่ะ จะที่วางถาดไง
อ๋อก็เก้าอี้เนี่ย เห็นมันมาเจาะทำขี้เกลือเลย
นี่โอ้โห ให้ดูก็ต้องผู้ชม บราวนี่ นี่ น่ากินไหม ก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก้ามันร้อนอยู่นะ ให้เราด้วยนะครับ หรือใครอยาก อยากรู้ส่วนผสมอยากรู้อะไรก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปมันมัน เป็นลิงก์ของพี่ก๊อฟช่องพี่ก๊อฟพลทุงอ่ะ เขาสอนทำเบลนี่ เดี๋ยว ทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ น่ากิน บ๊ายบาย